เซ็กซี่ค่ะทุกคน บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน very good สวัสดีค่ะ พบกับ channel ภาเพลิน channel ที่จะพาทุกคนเพลินไปกับภาค่ะ และวันนี้นะคะพาอยู่ที่นี่เลย Mövenpick เขาใหญ่นะจ๊ะทุกคน มาเที่ยวพักผ่อนกับครอบครัวค่ะ อากาศดีมาก จะเป็นยังไงต้องติดตามชมเลยนะคะทุกคน Let's go นี่แล้วตรงนี้ใช่ไหมมันก็เป็นแบบว่าแนวบรรยากาศแบบแนวโอโซนอะไรอย่างงี้นะคะ เห็นเขาบอกว่าเนื้อที่นะ 1,300 ไร่เลยนะ นี่มันจะมีในส่วนของที่เป็นห้องพักแล้วก็วิลล่า แต่ว่าพาเนี่ยพักวิลล่านะคะ เป็นพูลวิลล่า <laughs> มันก็จะมีจุดชมวิวจุดอะไรอย่างเงี้ยอากาศคือมันจะเป็นแนวแบบโอโซนบริสุทธิ์อะไรอย่างงี้มากๆเลยนะคะ ทุกคนมีดอกไม้แดงด้วย แล้วเดี๋ยวจะไปเล่นชิงช้าค่ะเอามาแล้วพี่อีมาแกว่งชิงช้าให้น้อง นี่ชิงช้าทุกคน ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งใน signature เขาเหมือนกันโอ้ ฮิว ฮิว ทำไมคอมันตั้งตรงไม่ได้วะเร็วแกว่งชิงช้าให้น้องพี่อีฟเอาแบบที่ขึ้นไปสูงๆแบบนั้นนะเร็วๆนี่
เออเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเอฟเขาให้สวยๆไม่ใช่ทำด้วยความแค้นคับแค้นในใจ ยู ทุกคน เดี๋ยวเราจะไป signature ของเขาฮิฮู อะโลหาไม่ได้อีกปกติติดไงแต่ชอบไปทะเลอะไรอย่างงี้วันนี้มาภูเขา เซ็กซี่ค่ะทุกคน บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน very good มีปราสาทด้วยเหมือนอยู่สวิตเซอร์แลนด์ ฮัลโหล มี English breakfast ไหมคะ
อาจจะเป็น black tea นะคะที่นี่
อ๋อค่ะแต่รสชาติเหมือนกันใช่ไหมคะ
อาจจะหอมกว่าอังกฤษนะคะ
อ๋อค่ะงั้นเอา black tea ค่ะ
ค่ะรับ
ชาดำ
ไป
ทุกคนมีต้นคริสต์มาสสีขาวป่ะอีฟไปเล่นกับต้นคริสต์มาสสีขาว We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year และตอนนี้นะจ๊ะทุกคนเราก็อยู่ที่นี่ค่ะจุดเช็คอินของที่นี่นะจ๊ะจะเป็นแบบว่าทำเป็นแนวในปราสาทอะไรอย่างนี้แต่ว่าที่พาไปอยู่เนี่ยเป็นพูลวิลล่านะคะทุกคนแต่ก็ต้องมาเช็คอินที่นี่อยู่ดีมีต้นคริสต์มาสด้วยเนี่ยเขาเรียกว่าต้นคริสต์มาสของจริงใบมันจะเป็นสีแดงนี่เรื่องจริงอันนี้ไม่มั่ว <laughs> และตอนนี้นะจ๊ะเราก็อยู่ที่จุดเช็คอินล็อบบี้นะคะทุกคนเนี่ยจะเป็นแบบส่วนนี้จะเป็นตกแต่งสไตล์แบบว่าแนว หลุยใช่ป่ะไม่รู้พูดมั่วๆสีเงี้ยน่าจะเป็นแนวหลุยแล้วก็มีภาพวาด ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินนะคะทุกคน นี่ตรงนี้มันเล่นเปียโนแล้ว ดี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 แคนนอนดี และพากับพี่อีฟนะจ๊ะก็จะเดินพาไปทัวร์สระว่ายน้ำอะไรอย่างนี้เห็นเขาบอกว่าเป็นแนวแบบว่าเจ้าหญิงสวยมากใช่ไหมพี่อีฟถึงแล้วสระว่ายน้ำใช่ไหมพี่อีฟ
สวยมาก
มันเป็นแบบว่าแนวไอ้นี่ทุกคนเจ้าหญิงยุโรปแต่สระว่ายน้ำกลางเขาสวยเนาะ มีสระเด็กด้วยเหมาะสำหรับพา พายังเด็กอยู่ หน้าเด็ก <laughs> พาเป็นคนชอบเล่นสระว่ายน้ำมากเลยนะคะอันนี้เหมือนหอคอยเจ้าหญิงข้างนอกยังสวยขนาดนี้แล้วนะจ๊ะเราข้างในที่พักเนี่ยจะสวยขนาดไหนต้องตามไปดูกันเลยค่ะทุกคน ไปเลย let's go ตรงนี้นะคะทุกคนจะเป็นโซนที่พักจ้าแบบเป็นแบบห้องอะไรอย่างงี้เนาะมันจะเห็นวิวภูเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่พาพักอาจจะเป็นวิลล่าพูลวิลล่านะคะจะเป็นแบบบ้านหลังๆนี่ทุกคนวู้ มันเป็นอากาศเย็นบรรยากาศดีที่แบบว่าออกแนวแบบแสงดีแบบว่าเพราะว่าปกติอะไปที่ไหนอะฝนชอบตกอะไรใช่ไหมแต่ว่าวันนี้นะจ๊ะฟ้าเปิดเพราะฉะนั้นภาพก็จะออกมาสวยเพราะถ้าไม่สวยก็จะโทษพี่ฟ้านะจ๊ะทุกคน <laughs> และตอนนี้นะจ๊ะเราก็อยู่ที่พูลวิลล่ากันแล้วนะคะทุกคนเป็นพูลวิลล่า3ห้องนอนนะจ๊ะและนี่จ้ะคีย์การ์ดเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันเลย <laughs> อ้าวหวัดดีมา นี่ไงมาเข้ามาอยู่เราจะมาดูข้างในเนี่ยเขาเป็นตกแต่งสไตล์แบบว่ายุโรปแนวแบบว่าสวิตเซอร์แลนด์นี่ดูนี่รูปจะเป็นแนวแบบว่าอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพี่ฟ้าตากล้องไม่เข้าใจ นี่เรามาป่วนนี่ดีกว่าอันนี้ก็จะเป็นโต๊ะอาหารอะไรอย่างงี้นะจ๊ะก็เราก็สามารถที่จะทำอาหารแล้วก็ใช้ชีวิตได้แบบเหมือนบ้านเลยอะไรอย่างงี้นะแล้วมันก็แบบว่าเป็นแนวแบบยุโรปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราแบบว่าดื่มด่ำบรรยากาศอยู่แบบสวิตเซอร์แลนด์อะไรอย่างงี้มีบ้านอยู่สวิตเซอร์แลนด์เย้แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูเขาบอกว่ามันเป็น3ห้องนอนไงเดี๋ยวเราจะไปดูและนี่ห้องแรกที่เราจะพามา เป็นห้องพี่ฟ้าตากล้องนะคะเป็นห้องที่เล็กที่สุดแล้วเพราะว่าพี่ฟ้านอนคนเดียวก็เลยต้องนอนห้องเล็ก นี่ก็จะมีห้องน้ำนี่ขนาดห้องนอนเล็กๆนะจ๊ะยังมีห้องน้ำส่วนตัวให้เลยเดี๋ยวทุกคนจะเซอร์ไพรส์แน่นอนเพราะว่าเดี๋ยวจะเจอห้องนอนของพาแล้วแต่ว่าป๊ามาก็ได้อยู่ห้องเล็กกว่าห้องนอนพากับพี่อีฟอยู่ดี ห้องนอนป๊ามานี่น่าจะไซส์เท่ากันอ๋อห้องน้ำก็เหมือนกันเหมือนกับห้องเมื่อกี้อุ้ยเดี๋ยวนะ1 2 3 4 4ห้องน้ำเลยนะเพราะว่ามีห้องรับแขกห้องน้ำหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ห้องน้ำส่วนตัวของเนี่ย bedroom อีก3ห้องน้ำเลยนะห้องนี้จะจัดตกแต่งสไตล์แบบเรียบหรูเหมาะกับคนมีอายุอย่างป้าหมา มาแล้วเรามาถึงห้อง top peak ห้องของพากับพี่อีฟเย้ทุกอย่างดูกว้างกว่า <laughs> นี่อันนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นแบบว่าแค่ห้องน้ำก็แบบว่ากว้างกว่าอีก2ห้องแล้ว นี่มีนี่ด้วยโต๊ะเครื่องแป้งเหมาะสำหรับคุณสาวๆพี่อีฟไหนอะพี่อีฟนี่ไงที่นอนพี่อีฟนี่อันนี้นะคะ ทุกคนมันก็จะเป็นภาพวาดเนี่ยทุกห้องจะมีแบบภาพวาดประกอบอะไรอย่างเงี้ยเนาะเนี่ยเห็นไหมเขาเป็นแนวแบบอิตาลีหมดเลยเย้ เราก็ชมไอ้นี่ส่วนตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราออกไปชมส่วนที่เป็นพูลวิลล่ากันทุกคน แล้วเราก็มาถึงพูลวิลล่าเย้ มีสระว่ายน้ำนิ่งๆเป็นสระว่ายน้ำส่วนตัวค่ะเอาไว้ยีคือในน้ำ เป็นแนวแบบว่าอันนี้พาว่ามันเป็นสไตล์แบบอบอุ่นอะไรอย่างงี้มากกว่าเนาะมันแบบอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยเหมาะกับแบบคริสต์มาสอะไรอย่างงี้ก็เหมาะนะมาจัดงานคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยอบไก่งวงอะไรอย่างเงี้ยเก๋ๆอบอุ่นอบอุ่นอะไรอย่างงี้นะจ๊ะแล้วก็เห็นวิวนี่ปราสาทตรงนั้นก็มีห้องพักแต่ตรงเนี้ยมันเป็นวิลล่าไง เพราะฉะนั้นมันก็จะได้ความเป็นส่วนตัวอะไรเงี้ยตรงนี้แต่ตรงนั้นมันจะแบบว่าเห็นเขาบอกว่ามันจะเห็นแบบวิวพวกภูเขาอะไรอย่างงี้เนาะแต่ตรงนี้ก็วิวสวยแล้วนะ นี่ไงตรงนี้
I wanna be a weekend lover. Yeah, I'ma be the best damn lover you got. I wanna mess up your covers. You love, you love, you love. I don't wanna meet your mother. Never ever ask me how I've been. Remember why you have my number. You love, you love, you love. I'm the best thing that has ever happened to you. Here's your time to shine. Now show me what you can do. The way my hands feel on your body, the way we're dancing in the dark. With every move I make, you're falling. You love, you love, you love. The way my lips feel on your body, the way we're moving in the dark. With every breath we take, you're falling. You love, you love, you love. I ain't got no time for romance, but baby, I don't want to lead you on. Not looking for something steady, not ready for that. I'm the best thing that has ever happened to you. Here's your time to shine, now show me what you can do. Make a move. The way my hands feel on your body, the way we're dancing in the dark. With every move I make, you're falling. The way my lips feel on your body, the way we're moving in the dark. With every breath we take, you're falling. Every breath that we're taking, with every step you're falling in love. Every move that I'm making, every breath that we're taking, with every step you're falling in love.
Every move that I'm making. I'm the best thing that has ever happened to you. Here's your time to shine, now show me what you can do. Make a move. The way my hands feel on your body, the way we're dancing in the dark. With every move I make, you're falling in love. The way my lips feel on your body, the way we're moving in the dark. With every breath we take, you're falling in love. With every breath that we're taking, with every step you're falling in love. With every move that I'm making, in love, in love, in love. With every breath that we're taking, with every step you're falling in love. With every move that I'm making, make you fall in love, in love.
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับทริปนี้นะคะที่ Mövenpick หรือว่า My Ozone นะจ๊ะ พาก็รู้สึกเลยนะคะว่ามันกว้างมากๆ คือแบบว่ากว้างจนแบบว่ายังเก็บไม่หมดเลยนะ สนุกสนานมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นแนวแบบว่าไอ้นี่มากกว่าเนอะปราสาทเจ้าหญิงอะไรอย่างเงี้ย มันแบบให้อารมณ์แบบว่าเหมือนอยู่สวิตเซอร์แลนด์นะอะไรอย่างเงี้ย และที่สำคัญนะจ๊ะทุกคนอยู่ห่างจากกรุงเทพประมาณแค่2 ชั่วโมงครึ่งมาถึงสวิตเซอร์แลนด์ เห็นไหมขนาดตอนนี้อยู่ตรงชิงช้านะ ยังเห็นแบบบรรยากาศโดยรอบเลยอ่ะ อีคือ อย่าลืมนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ และที่สำคัญกดกระดิ่งกันด้วยมันจะได้แจ้งเตือนนะจ๊ะ ให้ทุกคนเนี่ยมาดูคลิปพาเพลินกันอีกเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย